อันนี้ก็อยากใช้ได้
นะนับต่อจากเท่าไหร่คะ
นับต่อจากหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วก็ สอง
ไปเอาหาคำตอบมา1 2 3 4 5เลข2อยู่ไหน6
เจอแล้ว
7
เจอแล้ว
เอาไปวางสิเอาไปวางค่ะ8 9 10ไหนครูโบตรวจคำตอบถูกไหมคะ1 บวก 1เท่ากับ2ถูกต้องนะคะ
ชนะก่อน
ได้ก่อนหนึ่งที โอเคข้อต่อไป อันนี้คำตอบได้แล้วน้องมาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ฮะ2 บวก 5เท่ากับ
เท่าไหร่นะ
ต้องติ๊กก่อนแล้ว
ทำไงต่ออะทำไงต่อคะ
ต้องต่อจากห้าห้าแล้วก็หกเจ็ด
วิ่งไปเอาคำตอบมาครูโบจะนับ1 ถึง 10นะ
บอลปิดฝาก็เลย
ปิดฝาก่อนปิดเสร็จแล้วครูโบก็นับนะ
หนูกลัวมันแห้ง
ลืมหรือเปล่าคะคำตอบได้เท่าไหร่ คำตอบได้เท่าไหร่คะ
เจ็ด
1 2 3 4 5 6 7 8ไหนครูโบตรวจคำตอบก่อน2 บวก 5 5แล้ว6 7ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากข้อต่อไปทำไงคะเนี่ย
เอา ครูบอลมาตักเลขแล้ววางตรงนี้มัน
ทำยังไงคะโจทย์บอกว่าอะไรคะ
ติ๊กด้วย
ฮะติ๊กเลขน้อย
เลขสามนะ
3 กับ 1อะไรน้อยกว่าคะ
นี่น้อย
น้อยกว่าก็ติ๊กเลขน้อยค่ะ
แต่ว่าอันนี้ บวกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ก็นี้น้อย อ้าว
ทำไงคะ
หาเลขสักที
บวกหรือยังจะไปเอาคำตอบบวกหรือยังคะ
ไม่บวก นับต่อจากสาม
ใจเย็นๆลูก ครับ
สามแล้วก็สี่
ปิดฝาแล้วครูโบจะเริ่ม1 2 3 4 5ทำไมไวจัง โอ้โหจะถูกไหมคะเนี่ย3 บวก 1เท่ากับ4ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมาก พอได้คำตอบแล้วเราก็มาวางตรงนี้ ติ๊กเลขน้อยนะลูกนะ
อุ้ยเลขห้า
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เลขอะไรน้อยกว่าคะ
ไม่เป็นไร นี่แล้วก็เขียนใหม่
ครับ ใช่ค่ะ แล้วทำไงต่อคะ
ติ๊ก ตรงนี้
ติ๊กแล้วปิดฝาได้เลยลูกเพราะน้องไม่ต้องใช้เขียนแล้ว เริ่มบวกชูขึ้นมา4นิ้วนับต่อจาก5หักทีละนิ้วลูก5แล้ว
ก็หก
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดแล้วก็ 8แล้วก็9แล้วก็10
9
9แล้วก็10
เอาไหม5แล้ว
ก็6 7 8 9
เท่าไหร่คะ
9
Let's go 1 2 3 4 5 6 7 8
ไปก่อนเลยนะ
อ้าวแต่ถูกไหมคะเนี่ย5บวก4 5 6 7 8 9ถูกต้องแล้วค่ะ ระวังชนประตู เก่งมากค่ะ
2 บวก 6เท่ากับ
เริ่มเลยค่ะ
ไม่เอาเลยเดี๋ยวก่อนติ๊กก่อน
ค่ะ
ติ๊กนะเลข2หรือว่าเลขนี้
ติ๊กเลขน้อยค่ะ
ตรงนี้
เลขอะไรน้อยกว่าคะ
เลข2
ติ๊กเลยถ้ามั่นใจเราติ๊กเลยลูก
ไปแล้วนะไปหา
ปิดฝาก่อนนับต่อจากอะไรบวกก่อน
นับต่อจาก6 6
ชูนิ้วขึ้นมาเท่าไหร่คะ
6 6แล้วก็7 8
Let's go
ไปหา ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่
<laughs> อ้าวครูโบลืมนับเลขเลย ไวจัง เอามาเรามาตรวจคำตอบ2บวก6นะต่อจาก6 6แล้ว7 8ถูกต้องแล้วครับ ถูกแล้ว เก่งมาก โอเคอ่ะก่อน เก่งมากๆเลย